สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า แตงโมหวานๆจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ นึกอยากกินแตงโมพอดีผ่านทางมาเห็นก็เลยซื้อ นะจ๊ะมาเพื่อนจ๋าแตงโมหนึ่งลูกเด้อลูกนี้ราคา25 บาท มาหวานๆจ้า ผลไม้ วันนี้มาแบบกินผลไม้ หวาน ชื่นใจ หั่นเรียบร้อยแล้ว เจาะตรงกลางก่อน อุ้ย ช่ำๆ เสียงกบ อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง ไป หวานเนี้ยได้อยู่นะเพื่อนๆปกติซื้อนี่แบบ ไม่แดง ซื้อแตงโมก็เหมือนซื้อเลข ซื้อแตงโมก็ยังคือซื้อเลข ซื้อแตงโมก็เหมือนซื้อเลขเพื่อน เจอแดงก็แดงเจอแบบขาวก็ขาว ชื่นใจ โอ้โห โห อือหือ เพื่อนจ๋า กินไปครึ่งลูกแล้วอะทำไงอะ ขี้เกียจตัด โอเคค่ะเพื่อนจ๋า <coughs> กินหมดไปครึ่งลูกแล้วเพื่อนจ๋าโอเค เมนูวันนี้เป็นเมนูหวานๆฉ่ำๆเหมือนเพื่อนจ๋าแตงโมเด้อ โอเค อิ่มแล้วจ้าเพื่อนจ๋าท้องจะแตก โอเค ถ้ากินไม่สุภาพ หรือกินมุมมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ